สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ด มือสองนะครับกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะเพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะเข้าใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งล้างรถเสร็จนะครับนะฮะยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะคันนี้ กับตัว Toyota Camry นะครับคันนี้ สองจุดห้า จี นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะรถผู้บริหารด้วยนะฮะของหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับการสื่อสารแห่งหนึ่งแล้วกันนะนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเอ่อออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยนะแต่ในเล่มนะครับจะลงเป็นสีเทานะนะครับในเล่มจะลงเป็นสีเทาพี่นะแต่รูปลักษณ์สีที่เราเห็น ในในจอตอนนี้ออกเป็นสีเทาน้ำตาลนะครับนะออกเป็นเทาน้ำตาลแล้วกันนะครับคันนี้ ค่อนข้างจะหายากอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับออกห้างอยู่ล้านห้าแปดเก้านะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะฮะสำหรับตัว Toyota Camry สองจุด ห้า จี คันนี้นะครับคือในรุ่นย่อยของในกลุ่มของตัว Camry นะครับก็จะมีตั้งแต่ตัว สองจุดศูนย์ สำหรับปี สิบเก้า นะ สองจุดศูนย์ จี สองจุด ห้า จี สองจุด ห้า Hybrid และ สองจุด ห้า Hybrid Premium ซึ่งเป็นตัวท็อปนะฮะตัวนี้อยู่ในลำดับที่สองนะนะครับถือเป็นตัวน้ำมันล้วนที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัว Toyota Camry สองจุด ห้า จี ผมว่าที่เข้ามานะครับนะเข้ามาล่าสุดเป็นสีขาวทั้งหมดนะนะครับไปหมดแล้วพี่นะฮะสามคันนะครับลูกค้าซื้อหมดแล้วนะครับสามคัน สองจุด ห้า จี นะแล้วก็มีคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับออกเป็นสีเทา สีเทาน้ำตาลนะครับผมว่ามีเสน่ห์ดีนะไม่เหมือนใครด้วยนะครับป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับ สี่เจ็ดสี่สี่แปด ไก่เสือ สี่เจ็ดสี่สี่ นะครับแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับให้มาในเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะสำหรับตัว สองจุด ห้า จี นะครับนะฮะตัวไฮบริดไม่มีนะพี่นะนะครับตัวไฮบริดจะได้เป็นตัว Max สิบเจ็ด เท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ถือเป็นรุ่น พิเศษนะผมมองว่าเป็น Limited Edition เลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน อุปกรณ์ Assist ต่างๆนะที่ให้มาผมว่าเทียบเท่ากับตัว สองจุด ห้า ไฮบริดนะครับนะ สองจุด ห้า ไฮบริดซึ่งเป็นตัวรองท็อปเลยนะครับส่วนภายในนะฮะค่อนข้างสวยงามมากนะ เป็นสีเบจนะครับนะฮะเป็นสีเบจส่วนมากเราจะเห็นสีดำเนาะนะครับคันนี้เป็นหนึ่งเดียวนะเป็นสีเบจด้วยนะครับเดี๋ยวเอางี้ไปดูรายละเอียดในส่วนของด้านในกันเลยครับผม มาครับมาต่อกันในส่วนของภายในกันนะครับนะฮะผมลืมบอกว่าวันนี้ผมถ่ายในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับปี หกแปด นะนะครับในช่วงของตอนเย็นนะครับนะฮะ ภายในนะครับเป็นสีนี้เลยพี่นะเป็นสีเบจนะครับนะฮะเป็น two-tone ตัดกับสีดำที่เป็นตัวคอนโซลนะนะครับผมว่าดูสวยมากนะครับนะฮะแล้วก็ดูสว่างด้วยนะนะครับดูสะอาดสะอ้านนะครับดู luxury ดีนะครับพอตัดกับสีตัวรถนะพี่ดูนะโอ้โห ปกติจะเห็นแต่สีดำนะฮะสีนี้นานๆเข้ามาทีนะนะครับนะนานๆเข้ามาทีใครพร้อมคันนี้นะพี่นะนะครับดูแล้วชอบนะครับโทรหาผมตอนนี้ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องอดูจบคลิปนะครับนะนี่นะครับพี่ดูนะสภาพโอ้โห สวยสุดจริงๆคันนี้นะไม่ต้องเป็นอาร์คยังอยู่เดิมๆนะนะคันนี้สภาพเดิมๆนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนี่พี่ดูนะ สวยๆกระจกโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะ ตรงนี้เป็น soft touch นะครับ มีเลอะหน่อยนะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับนี่นะผมให้ดูสภาพแรกเข้าเลย กระจกขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บานนะครับพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ memory seat มีมาให้นะ สวยจริง ด้านในเป็นไฟ ambient light นะครับ ไม่มีช้ำนะ พี่ดูนะนะครับ ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ตรงจุดขึ้นลงนะครับ scuff plate Camry นะ แล้วก็จุดขึ้นลงตรงนี้นะครับ มีเลอะนิดหน่อยนะครับนะ เลอะนิดหน่อยนะมีขูดขีดนิดนึงนี่นะประมาณนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ไม่สูงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนสตาร์ทเลยกันนะนะครับ แล้วก็เป็นเบรก เป็นคันเร่งนะครับเอ่อตรงยางรองพื้นนะครับนะตรงรุ่นนะครับของ Camry เลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะขึ้นขึ้นลงนะฮะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ ปรับพนักพิงแล้วก็ดันหลังนะครับ มีเหมือนกับเอ่อทุกคันทุกรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ พี่ดูสภาพเบาะแล้วกัน โอ้โห สีนี้ไม่เคยมีให้เห็นนะฮะ ช้ามาก เออเออเข้ามานานๆทีนะพี่นะนะครับ เข้ามานานๆที อันนี้นะ นี่เนี่ยเคยเข้ามาคันหนึ่งนะ ผมไม่มีโอกาสได้รีวิวนะครับ ขายไปแล้ว <laughs> นะคันนั้นนะครับ ตกแต่งลายไม้เหมือนกันนะ นี่นะครับ แล้วก็จุดเอ่อที่เป็น assist นะครับ งานในการขับขี่มี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ตัว Sport Mode นะ เพราะตัวนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะครับ เบรกโฮมีมาให้นะ แล้วก็เอ่อตรงเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้พวงมาลัยนะครับ นี่สวยๆนะ มีสะกิดนิดนึงนะครับนะฮะเป็นร่องเป็นรอยของการใช้น่าจะโดนเล็บอะไรพวกนี้นะครับ โดยรวมแล้วพวงมาลัยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับคันนี้ Airbag เจ็ด ใบนะครับนะฮะ Paddle Shift มีมาให้นะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเซตค่าต่างๆนะที่ของพวงมาลัยนะครับเอ่อ Cruise Control มีมาให้นะ แต่ยังไม่ถึงเป็น Adaptive นะครับ แล้วก็นี่นะ Traction Control นะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เปิดปิดฝาท้ายฝาถังนะครับ แล้วก็ Push Start นะครับ มาดูภายในกันเลยดีกว่าพี่ มาครับ สตาร์ทเครื่องเลยดีกว่านะหนึ่งสองสามไปครับนะฮะปกติจะชินกับเสียง <laughs> เสียงที่เงียบๆนะสำหรับตัวไฮบริดนะครับ นี้คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า นะนะครับนี่ ก็จะได้ยินเสียงเครื่องอยู่นะนะครับเอ่อเลขไมล์ที่ปรากฏนะครับหนึ่งแสนกับเจ็ดพันโลเท่านั้นเองนะครับ รถหน่วยงานปลดประจำการนะนะครับ ไฟโชว์ไม่มีนะครับผม ไฟโชว์ไม่มีนะนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะ อุปกรณ์เอ่อ assist ที่มีมาให้นะครับ มี blind spot monitor rear cross traffic alert alert นะครับ แล้วก็เอ่อเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ นอกนั้นก็จะมีในเรื่องของเอ่อสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปุ๊บให้ดูแล้วกันปุ๊บปุ๊บ อ่ะนี่นะฮะ rear cross เอ่อตัว blind spot monitor นะครับ rear cross traffic alert นะฮะเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็ตั้งค่าเกี่ยวกับตัวรถนะครับที่เปิดอยู่คือด้านบนนะนะครับนี่ blind spot monitor rear cross traffic alert แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ นอกนั้นไม่มีไฟโชว์นะนะครับสภาพสวยดีนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะหน้าจอเป็นของเดิมๆนะติดรถมานะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะที่เป็นตัวไฮบริดตัวท็อปนะฮะพรีเมียมนะฮะตัวนั้นจะได้ตัวเครื่องเสียง เจ บี แอล นะนะครับอ่ะ ดูกล้องหลังกันหน่อยหนึ่งสองสามปึ๊บนี่นะฮะก็ถือว่าชัดนะครับนะถือว่าชัดแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าลงให้ปกตินะครับส่วนกล้องนะครับมีมุมกว้างมุมแคบนะฮะปกติเลยนะฮะม่านหลังไฟฟ้านี่นะฮะขึ้นแล้วนะครับพอผมปลดเกียร์เป็นเกียร์ที่ไม่ใช่เกียร์ถอยนะมันก็จะขึ้นให้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับมีบันทึกกล้องหน้าให้ด้วยนะนะครับแล้วก็นอกนั้นนี่ด้านบนนะเป็นสีเบจเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวเลอะหน่อยเดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมนะแผงบังแดดด้านหน้านะครับมีไฟมีกระจกให้นะฮะฝั่งนี้เหมือนกันมีไฟมีกระจกให้คันนี้ออก K Motor นะฮะนะครับ Toyota K Motor แล้วก็ตรงนี้ นะครับ เป็น Wireless Charger นะครับปุ๊บอ่ะนี่นะเป็น Wireless Charger อยู่ข้างในนะนะครับเห็นไหมเอ่ยนี่นะไฟเขียวๆนะพี่นะ นะครับ Wireless Charger นะครับ ก็ถือว่า ครอบคลุมนะสำหรับคนที่ชอบลืมสายชาร์จบ่อยๆนะฮะตัวนี้เนี่ยวางโทรศัพท์ปุ๊บก็ชาร์จได้เลยนะตกแต่งลายไม้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วใหญ่ๆเลยนะใส่เยติได้ตรงนี้เป็นไฟ ambient light นะฮะนะครับแล้วก็เกะใส่ของนะครับเอกสารคู่มือการใช้งานครบนะพี่นะคันนี้นะครับ มี มีลำโพงอยู่ใต้กระจกบังลมหน้านะครับแต่คันนี้ไม่มี tweeter ให้นะครับลำโพง tweeter ไม่มีนะนะครับนี่ปกติถ้าเป็นตัวไฮบริดนะครับจะมีลำโพง tweeter ให้นะครับแล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะมีใส่ของได้อีกนะฝั่งนี้ที่เท้าแขนนะครับ ตรงนี้ใหญ่เลยนะยังใหญ่เลยพี่นะครับส่วนเบาะนะฮะเบาะฝั่งคนนั่งข้างนะครับผมว่าค่อนข้างสะอาดตาอยู่นะนะครับไม่ เอ่อไม่มอมเท่าไหร่นะครับ น่าจะใช้ใช้งานน้อยอยู่นะครับพี่ดูปีกเบาะนะโอ้โหโคตรสมบูรณ์เลยนี่นะฮะโคตรสมบูรณ์เลยนะ นะครับ โอ้โห สวยจริงๆพี่คันนี้นะครับใครหาอยู่นะสำหรับสีนี้นะนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะผมปิดเครื่องก่อนปุ๊บ นะครับในส่วนของด้านหลังนะ อ่ะ มาครับ นี่สวยไม่แพ้กันนะพี่นะนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับมีม่านให้ด้วยนะเป็นม่านส่วนตัวนะครับฝั่งใครฝั่งมันนะฮะ แล้วก็ไฟด้านในนะนี่นะฮะมีมาให้นะนอกนั้นแผงประตูนะครับสวยๆมีเลอะบ้างนิดหน่อยนะนะครับ แต่ไม่ช้ำนะฮะไม่ช้ำหมายความว่าไม่มีรอยขูดขีดนะนะครับขูดขีดจนมอมอะไรขนาดนั้นนะนะครับนะแล้วก็กระจกโตต้านะครับ กระจกเดิมโตต้านะติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะ soft touch สวยๆได้เดินสวยๆฝั่งนี้ scuff plate นะครับยังมีพลาสติกติดอยู่เลย นะครับแล้วก็จุดขึ้นลงฝั่งนี้เหมือนไม่ได้ใช้งานนะนะครับแล้วก็เบาะด้านหลัง นี่พี่ดูสภาพนะโอ้โห จำจริงๆพี่นะคันนี้ <laughs> นะครับเอ่อฝั่งนั้นน่าจะฝั่งนั่งฝั่งนั้นเยอะกว่านะนะครับมองผมมองเป็นรถผู้บริหารเลยถ้านั่งฝั่งนั้นเยอะกว่านะครับแล้วก็ด้านหลังมีแอร์ให้ ผ้ายางรองพื้นนะครับนะฮะของเดิมติดรถมานะฮะของ Camry ตรงรุ่นนะครับเพดงเพดานสวยๆนะสันหลังคาซันรูฟนะฮะมีมาให้นะครับด้านบนนะหลังคาซันรูฟนะครับสีแน่นๆนะครับนะยางไม่มีเปื่อย นะครับนี่ นะถือว่าโอเคเลยสีสันสวยงามนะนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะสำหรับตัวหลังคานะครับนะเหลืองผมสันด้านข้างไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะนะครับพี่ดูนี่คือสภาพแรกเข้านะครับต้องบอกว่านี่คือสภาพแรกเข้าล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะได้ลายนี้นะครับยางปียี่สิบสี่ นะฮะยางปียี่สิบสี่พี่นะครับ นี่ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะนะครับเอาไปใช้ต่อได้เลยพี่นะฮะคันนี้โคมไฟท้ายนะครับเดิมๆนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะไม่มีละอองน้ำนี่นะฮะสีมันจะออกตามที่เอ่อที่เห็นเลยตามกล้องเลยพี่นะมันจะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะสัญลักษณ์ตัว สองจุดห้า นะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้สี่จุดด้านล่าง นะฮะป่ะ ด้านท้ายมีฐานรองท้ายให้ นะครับ นี่แล้วก็จุดขึ้นลงนะครับ ผมว่าสวยๆอยู่นะ นะครับใช้งานน้อยนะสำหรับด้านหลังนะด้านท้ายนะครับ ยางอะไหล่มีมาให้นะนะครับยางอะไหล่มีมาให้ อุปกรณ์พื้นฐานนะครับมีมาให้นะครับด้านหลังอ่ะผมเปิดไม่ได้นะผมมีใช้มือเดียวนะครับ นี่ด้านหลัง เอ่อรางน้ำใต้กระจกนะสภาพสวยๆมีเคลอะหน่อยนะครับยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดเต็มที่นะครับกระจกเดิมโตต้าติดฟิล์มเรียบร้อยไล่ฝ้าไม่มีขาดซีลกาวนะครับเต็มทั้งฝานะนะครับซีลกาวเต็มทั้งฝาด้านบนเหมือนกันนะโคมไฟนะครับนี่นะสัญลักษณ์ ไทโกอิโตะนะครับนี่ชัดๆเดิมๆพี่ด้านในเป็นสีรองพื้นนะครับลูบไปไม่มีสาก นะฮะฝั่งนี้เหมือนกันโคมไฟนะ ไทโกอิโตะเห็นไหมชัดไหม ปึ๊บอ่ะชัดละนะครับประมาณนี้นะสำหรับฝาท้ายนะครับ นะสวยอยู่นะนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งทางด้านซ้ายนะแผงประตูด้านข้างนะครับนี่สภาพนี้เลย นะครับแล้วก็เบาะนะครับ สวยๆนะ นี่ผมว่าเบาะมันตัวใหญ่แล้วตัวกว้างอะนะครับมันไม่เอ่อโอบกระชับเหมือนเอ่อแอคคอร์ด นะครับไม่โอบกระชับนะครับมันจะเป็นกว้างๆหน่อยนะครับกว้างๆเหมือนนั่งโซฟา นะครับนี่แต่ทรงสปอร์ตของเขาจะออกคล้ายๆ bucket seat นะ นะครับคล้ายๆ bucket seat นะแล้วก็ฝั่งนี้ ปรับไฟฟ้านะครับเบาะนะเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง นะแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะปรับพนักพิง นะครับแผ่นเพจอยู่นี่ ผลิตเมื่อเดือน April นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะนะครับ เมษายนปี สิบเก้า Made in Thailand รหัส เครื่องรหัสตัวถังนะรหัสเครื่องเป็น เอ สอง ห้า เอ นะครับนะสองร้อยเก้า แรงม้านะพี่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้เป็นไฟ ambient light นะครับ ในซอกประตูนะน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะ skirt plate ขึ้นลงนะฝั่งนี้โอ้โหเหมือนไม่ได้ใช้นะพี่นะคันนี้นะครับ นะฝั่งนั้นซ้ายเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับ พี่ดูแผงประตูนะ นะฮะโอ้โห นะฮะเหมือนไม่ได้ใช้นะนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อสวยๆนะฮะ กระจกเดิมโตต้าติดฟิล์ม ฟิล์มน่าจะมีน่าจะมี หกสิบถึงแปดสิบ นะ ผมไม่แน่ใจ ถ้า หกสิบ น่าจะเป็นบานหน้า รอบคันน่าจะเป็น แปดสิบ นะครับ กระจกบานหน้าเดิมนะครับนะฮะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีเปลี่ยนแน่นอน เดิมทั้งคันพี่คันนี้นะครับ การันตีนะเป็นยนต์การันตีเรื่องของตัวถังนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมานะนะครับ สวยจริงคันนี้ มาเดี๋ยวดูสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดไฟกันนะครับ มาครับมาต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะแล้วก็เปิดไฟเต็มระบบนะครับ ไฟหลักจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟออกทางอยู่ด้านในนะครับ ไฟสปอตไลท์อยู่ด้านล่างนะนะครับ ติดหมดทุกดวงนะครับ ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะ นะครับ ติดปกตินะครับ ด้านหลังเป็นไฟท้าย นะฮะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผม นี่ ติดนะ ปกตินะครับผมนะ ไฟเลี้ยวไฟขอทางติด ไฟถอยไฟเบรกผมไม่ได้ให้ดูนะนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะ ติดปกตินะครับ มาห้องเครื่อง คันนี้เป็นเครื่องรหัส เอ สอง ห้า เอ นะ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า สองร้อย กว่านิวตันเมตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองร้อยห้าสิบหรือไงเนี่ยนะครับ ถือว่าเอาอยู่นะ แรงม้าขนาดนี้นะพี่นะ นะครับ สบายสบายเลยผมว่าแรงที่สุดในคลาสแล้วนะนะครับ ถ้าเป็นเครื่องสันดาปเบนซิน สองจุดห้า นะครับนะเอ่อ Accord ไม่ได้ให้แรงม้ามาถึงขนาดนี้นะครับนะ Accord ถ้าพูดถึงรุ่นต่อรุ่นที่ไม่มีเทอร์โบนะครับนะฮะไม่เกี่ยวกันจริงๆมันวัดกันไม่ได้ Accord มีเทอร์โบนะ หนึ่งจุดห้า นะครับหรือไม่ก็เป็นตัวไฮบริดไปเลยนะฮะตัวนั้นเป็น สองร้อยสิบห้า แรงม้านะครับส่วนเทอร์โบมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าถ้าจำไม่ผิดนะครับมันวัดกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าในคลาสเครื่องสันดาปเดิมๆ สองจุดห้า นะครับผมว่าตัวนี้ แรงสุดนะครับแล้วก็ดูแลง่ายด้วยนะสำหรับเครื่องเอ่อเครื่องเกียร์นะครับตัวนี้รู้สึกจะเป็น แปด speed นะครับนะเครื่องเกียร์เป็น ซี วี ที นะครับนะ ประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะแห้งๆเลยพี่นะครับยางแท่นเครื่องใหญ่ๆนะครับฝาหน้านะครับเหมือนหน่อยนะพี่นะนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับผมสภาพเดิมๆนะฝาหน้าน็อตฝาหน้าไม่มีเปลี่ยนนะครับซีลกาวเลยทั้งฝานะด้านในเป็นสีเดิมๆครับ ฉนวนกันความร้อนแน่นๆนะฮะไม่มีตกท้องช้างนะนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ลูกกลมต่างๆนะครับสวยๆ นะฮะโช้คค้ำฝาดันที่สุดกระบอกนะนะครับน็อตไม่มีขยับนะกระโหลกบังโคลนด้านในนะฮะเม็ดอมเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับซุ้มโช้คนะเบ้าโช้คสวยๆ ด้านในจะเป็นปั๊ม เอ บี เอส นะครับนะฮะแบตเตอรี่นะครับถอยมาจะเป็นแผงฟิวส์รีเลย์นะฮะกล่อง อี ซี ยู นะครับผม แล้วก็กรองอากาศนะนะครับนอกนั้นก็จะเป็นในกลุ่มของห้องเครื่องใบพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็ ถังพักน้ำนะครับ นี่สวยๆ โอ้โห สภาพนี้นะพี่นะ ใครหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะสำหรับตัว สองจุดห้า นะครับ นะสำหรับตัว สองจุดห้า จี นะปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้นะ ออกห้างอยู่ล้านห้าแปดหมื่นเก้าพันพี่จนขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็เบอร์ผมอยู่บนมุมบนซ้ายมือนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด บินพยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูให้จบคลิปนะครับ แล้วก็เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้นะนะครับ ก็พูดเข้ามาพูดคุยแคปหน้าจอมาได้เลยพี่นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดให้ ออกได้ทุกอาชีพนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัท มีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะฮะผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปรอผลอนุมัติได้ภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าลูกค้ามีบัตรเครดิตด้วยก็ดีเลยครับนะมีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับผมนะเช็คเครดิตขึ้นมานะผมเช็คจากจากบัตรเครดิตเลยนะ ไม่ต้องดูสินเชื่อตัวอื่นเลยนะครับเช็คเครดิตขึ้นมาวงเงินได้ครอบคลุม cover ของตัวรถนะครับ สามารถรับรถกลับได้เลยพี่นะครับ รับรถกลับได้เลยนะครับ มีที่บริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายในการเช็คเครดิตนะครับต่างจังหวัดเช่นกันนะครับนะเงื่อนไขเดียวกันหมดเลยนะครับ สวยจริงๆพี่คันนี้นะครับตัดสินใจให้ไวแล้วกันนะนะครับอ่ะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ Camry ตอนนี้เข้ามาหลายคันเลยนะครับ มีคันสีดำอยู่นู่นหนึ่งคัน แล้วก็มี Accord อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคันนะนะครับ Accord จะเป็น หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ ใครสนใจ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยังไม่ได้ลงรีวิวให้ดูนะนะครับ เดี๋ยวไว้เป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะสำหรับตัว Accord แล้วก็ Camry คันต่อๆไปนะครับนะครับอ่ะ ไว้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ